สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คลิปนี้นะครับผมก็มีเกมมาให้เล่นอีกแล้วนะครับผม เป็นเกม Truckers of Europe 3 นะครับผม เกมนี้ยังไม่มีใน Play Store นะครับผม ยังเป็นตัวเกมทดลองอยู่นะฮะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 118 MB นะครับผม พื้นที่ 118 MB แต่คุณภาพกราฟิกเนี่ยสุดยอดมากนะครับ สมจริงมาก ตู้คอนเทนเนอร์ครับ สมจริงมากๆเลยนะ พวกตึกพวกโรงงานอะไรก็สมจริงมากครับผม เกมนี้สามารถส่งงานได้นะครับผม สามารถวิ่งขนส่งสินค้าได้นะฮะ สามารถส่งสินค้าแล้วเก็บเงินเก็บเลเวลได้นะฮะ แล้วก็สามารถแต่งรถได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปแต่งรถนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วครับ เราก็กดตรงตัว C นะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้เป็นแบบ 10 ล้อเราก็กด 6x2 นะครับผม เนี่ยนะจะเป็นแบบ 10 ล้อนะครับ แล้วก็พวกนี้อะไรไม่อ๋อ เป็นเครื่องยนต์ครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ เราอยากได้กี่แรงม้าเราก็เลือกเอาเลยนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์นะครับผม เป็นเกียร์ ตรงนี้เป็นของแต่งนะครับผม ของแต่งยังมีไม่เยอะนะฮะ นี่ฮะ เรากดแต่งแต่งแต่งไปเลยนะครับผม แบบนี้นะฮะ ภาพจะคล้ายๆ Euro Truck เลยนะครับผม Euro Truck Simulator 2 นะฮะ คล้ายๆกันเลยนะ ผมว่า เรามาแต่งสีกันครับผมทีนี้ แต่งสีแล้วแต่เราจะเลือกเอาสีไหนเลยนะฮะ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับผม ของผมจะเป็นสีนี้นะฮะ สีแจ่มดีนะครับ หลังจากที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็กดตรงตัว C สีเขียวตรงนี้นะครับผม เรากดไปนะฮะ ทีนี้เราก็กดตรงสีเขียวอีกรอบครับผม กดตรงนี้ อ๋อถ้าเป็นแบบนี้คือเรามีรถ อยู่แล้วนะครับผมเราก็โอเคแล้วเราก็กดออกเลยนะครับผม พูดไม่ชัดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมภายใน สมจริงมากครับผมนะ ไปครับไปรองานกันผม แล้วก็สามารถล้างรถได้นะครับผม เดี๋ยวเอารถเข้าไปล้างสักครู่นะครับ เอารถมาล้างตรงนี้ได้เลยนะครับผม กำลังล้างนะครับ แบบสมจริงมากนะครับผม ไม่ทันแล้วออกไปดูข้างนอกไม่ได้แล้ว โคตรสะอาดเลยนะฮะ ทีนี้เราก็รอรับงานครับผม สตาร์ท สำหรับตรงที่รับงานนะครับผมกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กด get a job นะครับผมตรงนี้เราก็เลือกงานนะครับผม เลือกพ่วงที่เราจะไปส่งนะฮะ ตรงนี้มีตู้ มีงานคุ้มผ้าใบ ส่งรถตักแล้วก็แมคโครนะ ผมจะเอา พ่วงส่งแมคโครนะครับผม เรากด get job ไปเลยนะฮะ งานตรงนี้อยู่ที่ 1,000 กิโลเมตรนะฮะ เงินอยู่ที่ 12,000 นะครับผม พ่วงอยู่ที่ 25 ตันนะฮะ เรากดกากบาทออกมานะ มันก็จะมีพ่วงมาให้เลยนะครับผม ทีนี้เราก็รับงานไปส่งนะครับผม ถอยไม่เสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม รถเปื้อนขนาดนี้จะเอารถไปล้างที่ไหนวะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
ปากมึงดีแถมยังกระจอกมึงไม่สมประกอบไอ้สัสกูยังไม่นอนเพราะกูเป็นอัศวินมึงอยากเป็นดาวแต่มึงเป็นได้แค่ดินให้กูมาตอบพวกกระจอกกูก็ชินเก่งกันแต่ปากแต่มึงเสือกอยากจะวิน